ตะเอ <laughs> กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม โอ้ยห่างหายไปหลายเติบ ไม่ได้ทายจักเทีย ยากยากนั่นยากนี่ยากนำโควิดได้แต่ว่าใส่ถาอัดปากเขาสิบ่ว่าข่อยติละ <laughs> ขออนุญาตบาดคำบ่ได้ไปทางอื่นทางอื่นหรอกครับผม อยู่บ้านอยู่บ้านต้านโควิด ไม่ไปทางไหนครับผม อยู่กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อันนี้บ่แม่นนมรสจืดเด้ บ่แม่นนมดัดแปลงเด้ <laughs> แต่ว่าในนี้ <laughs> เป็นอะไรเรามาดูกันครับผมเต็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 ม สวัสดีชาวโลก สวัสดีครับชาวโลก สวัสดีครับชาวโลก ออกมาลูกออกมาออกมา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 
จับลงมาดี
ออกมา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  มาตาหักสมาหิตต่อออกแต่เอะอยู่ มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่นี่ อันนี้เขาชื่อว่า คุณสองครับผมคุณสองหน้าตาเหมือนแม่เขาเลย แม่เขาชื่อคุณมะเหมียว อันนี้ชื่อว่าคุณวัน คุณวันหรือคุณหนึ่งมาซาน คุณหนึ่งมาซาน สวัสดีในโลกสวัสดีชาวโลก อันนี้เดี๋ยวอันนี้บักสามทีนะ
สาม
สามครับผม
โอ้นั่นสี่
สี่
สามจะอยู่อีกฝั่งนึง
เมื่อนี้เอากระต่ายมาปล่อยข้างนอกครับผม เพราะว่าซุมโมนี่น่ะแม่มันอยู่ข้างใน แม่มันอยู่ข้างในแล้วบัดนี้ มันคลอดอยู่ในบ้านพุ่นนะบัดนี้ลูกมันหลายที่นอกแตกเซลเซลขี่เหี่ยวเต็มโอ้ยบ่ได้ว่าก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอก ทายไปหากระต่ายผู้ลูกเนี่ยไปหากระต่ายพุ่นมาแตกเซลเซลอยู่พุ่นนะ <laughs> กำลังตาหักตะเอแต่แอะแปดตัวครับผม อันนี้ลูกคุณมาเมียวแม่นลูกคุณบุญรอดทายกระต่ายผู้ลูก ทายกระต่าย อันนี้ เป็นลูกๆทั้งแปดของแม่บุญพูดแม่มะเหมียว แม่มะเหมียวคอกเดียวคอกแรก ความจริงเนี่ยมะเหมียวเบิ้งกล้องโอ้ยลูกสาวน่ะเฮ้ย <laughs> ความจริงมะเหมียวนี่บ่ได้ให้ท้องเด้แต่ว่าตอนนั้นมะเหมียวอยู่ในคอกบัดนี้โอ้ยอยู่ในบ้านก็เลยว่าเสี่ยวมะเหมียวออกมานอกบ้านเอามาไว้คอกนี่ล่ะ มะเหมียวไว้คอกหนึ่งบักบุญหลายไว้คอกหนึ่งบักบุญหลายนี่ตัวผู้ครับผมบัดนี้บักบุญหลายมันปีนมาหามะเหมียวบัดเนี่ยคืนเดียวเท่านั้นละเซ็ตเลย โอ้ยท้องบ่ตอนแรกบ่เข้าใจว่ามันท้องซ้ำเพราะมันปีนมาหากันกับฟ้าวจับแยกออกจากกันเลยเอามะเหมียวกลับขึ้นในบ้านเลยครับผม บ่นึกบ่ฝันว่าดอกเดียวทำให้มะเหมียวท้องได้ <laughs> ผลออกมาลูกเลยแตกเซลเซลก็เลย ได้เอาเพิ่นมา ทางนอกครับผมเอาลูกเพิ่นมาไว้ทางนอก ลูกกำลังตาหักตะเอตะแอะ สองคอกนี่เป็นคอกกระต่ายตัวผู้เป็นลูกบุญรอด มาไทยสองคอกนี่ได้ยับเข้ามาด้วยยับเข้ามา อันนี้เป็นตัวผู้แยกออกมาครับผม
เป็นไรลูก
คอกเดียวกันเนี่ยนะ
ลูก
กับสองตัวนี่คอกเดียวกัน แต่ว่าอยู่น้ำกันบ่ได้อยู่น้ำกันแล้วโอ้ยพวกปันว่าตั้งกินตอนแรกๆอะอยู่น้ำกันอยู่บัดแต่จับมาแยกคอกเรา แยกในมือนึงว่าวันนี้ต้องการคอกก็เลยเสี่ยวขึ้นมาหากันเอาขังน้ำกันสองตัวไล่กันเบิดมือก็เลยได้จับแยกคอกคือเก่า โอ้ยคือจังว่าบ่แม่นลูกพ่อแม่เดียวกันนี่ล่ะพอนอนอยู่ในรัง นอนอยู่ในรังครับผม มาถ่ายลูกๆมันไปนี่ไปถ่ายลูกๆมันต่อ เฮ็ดกล้องดีๆลูกใหญ่มันสั่นไปสั่นมาเพื่อสิตาลาย กำลังตะหักตะเอแต่แอะ กินผักกระถินดีดี จะไปหาหญ้าเพิ่นกินก่อน กับหัวอาหาร บ่ทันได้แยกเพศเที่ยคันแยกเพศแล้วก็สิได้ จับแยกคอกแล้วเนาะคันบ่จับแยกคอกกัน สิท้องใหญ่อึ้งลึงอังลางอีก สวัสดีครับชาวโลกสวัสดีครับ
ถุงมีแต่จะไปนะน่ะแพง
สวัสดีครั บ สวัสดีครั
ถุงไม่อยู่เลยนะ
บ สวัสดีครับ ใครคือถุงอ่ะ
นี่ไงถุงนะไม่ยอม
ถุงจะไปไหน
ถุงไม่ยอมเลยมีแต่จะไปวนอวยอยู่แต่ตรงทางออก
ไหนเอาถุงมาเข้ากล้องสิ ถุงไปไหน ถุงไปไหนลูกทางไปไหน ถุงไปไหนไปไหนเอา มันออกมาแต่บ้านใหม่ๆอยู่ในบ้านเนี่ยโอ้ยลูกสาวเอานอนน้ำ สินอนน้ำบสนาแล้วมันขี่ใส่ที่นอนมันเหี่ยวใส่ที่นอนบัดนี้โอ้ยบ่ไหวแล้วเด้อว่าสิมานอนดมเหี่ยวกับตายอยู่นี่ ก็เลยออกมาข้างนอก แต่มันมีปัญหาอยู่ว่าถ้าหมาบูมานี่ก็สิยากเติบอยู่ หมามันเคยบูมารุ่นแรกๆบ่ครับผม
ตายก็
แล้วบัดนี้ ทั้งยานแมวกับพ้องกันแมวนี่ก็เมาดีดีเด้สิได้กันสูงๆก่อน แมวนี่ก็สำคัญคือกันครับผม ต้องหาทางกันแมว
นั่น
ว่าก่อน
โอ้ยลูกว่ะ อ้วนๆที่จะออกอย่างเดียว
ถ่ายบางแม่คนแม่อุ้มกระต่ายคนอันนั้นผู้ใดนะถุงเตะ
ถุงมีแต่จะออกอย่างเดียว
อยากออกไปติลูก ความจริงข้างนอกนี่มันทายแม่พุ่นละลูก ความจริงข้างนอกนี่กว้างขวางสว่างเสวยดีครับผมแต่อาจสะอ้านดีอยู่ แต่มันแห่ง ยากน้ำหมาน้ำแมวครับผม คันหมามาเข้ามาแล้วก็โอ๊ย ก็เดียวเราลูกเลย อุ้ย มันสิตกลูก มันสิตกมันสิตกมันสิตก อยู่ในตักพ่อนี่ละอยู่ในตักพ่อนี่ละ ดมหำพ่อนี่ละ <laughs> อันนี้ใครวันเหรอ จำซื้อบ่ใครได้ดอกหลายตัวไม่เจอ ลูกผมจำมันอยู่ ลูกคอยจำมันอยู่ว่าผู้ใดซื้อใด แม่มันจำอยู่
อันนี้ขาว
จำบ่ได้ดอกหลายตัวให้8ตัวพูดเนาะเฮ้ย เดี๋ยวสิหาทางโอ้ยมันทายใกล้เขาสินาเขาสิบ่เพ้อเบ้อติยับออกก่อน <laughs> ต้องหาทางกันแมว กับกันหมา บ่ให้หมามันเข้ามา แล้วก็กันบ่ให้มันขูดออกไป ก็เอาไม้กันทั้งคางอยู่บ่ให้มันขูดออกไปก็ได้ ทายมึงมงกะเอาไม้ไปกันพอแบง อ๋อทายน้ำขอบ คอกของเขาก็เสียไม้กันไว้เอาไม้ไผ่มากันไว้3 ลำข้างนอกก็กันอีก3 ลำ บ่ให้มันขูดนะ งั้นขูดไก่มันขูดไกลๆแน่หุ่นกันไว้อ้อม คอกเง่าอาดดาด มันเลยขอย่านแมวเด้อว่าเฮ้ย มาดีดีแต่ก็บ่เห็นเขามาหลายมือแล้วล่ะ แต่ก้อนในคอกนี่เป็นคอกตัวโพเด้คอกบักบุญหลาย บักบุญหลายนี่ ดื้ออัศจรรย์เว้ย โอ้ยไล่หอดไก่ก็ยังวะ กระโดดตบกันกับไก่แม่ลูกอ่อน <laughs> มันก็เลยเอาบักบุญหลายออกไปข้างนอกเพราะว่าบ่มีหม่องไว้ซุมโมนี่ แต่ว่าบักบุญหลายนี่ก็ส่งสิสู่แมวได้อยู่แต่ว่าสิสู่ส่ำใดมันสิหายอยู่บักบุญหลายนะ แต่มันบ่มีแขวกัดคือแมวสิเนาะ สิสู่แมวไหวบ่บุ โปรดติดตามตอนเตียต่อไป ว่าเด็กๆจะเป็นอย่างไรโอ้ย คันบ่มีหมามีแมวมันสิมีความสุขดีอยู่กระต่ายมื้อนี่ ยากแต่น้ำแมวนี่หมากับพ่อกันได้อยู่ซุมื้อนี้ แมวเดี๋ยวแมว มื้อนี้พาพี่พาน้องย้ายคอกกระต่ายครับผมเอากระต่ายมาไว้ข้างนอก โปรดติดตามตอนต่อไป ว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นไร แต่กระเซียวไปไว้ข้างในจะ สองโตก้อนสิแพง เอาคุณวันกับคุณ ทูคุณหนึ่งคุณสอง ไหนสองมาสิมาสิใครจะเข้าไปอยู่ข้างในมาหาพ่อสิ โอ้โอ้นี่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 คุณทูคุณวันไหนคุณวันนะคุณวัน วันมาแม่วันวันมันไม่เข้าไปอ่ะแพง
วันอยู่นู่น
มันไม่ไปเด้มันที่เข้าไปที่นี่
มันไปข้างนอกเลยนะ
ให้เขา เรียนยังความสุขสนุกสนานจังน้อยจังเอามันเข้าไปเนาะ เราก็
โอ้แต่อัน
จังน้อยจังมันเข้าไป
ถุงนะ ถุงนี้อ่อนอวดจังเด้อ
เอาก็สิได้สังเกตอาการนั้นเป็นสไล คุณถุงคนยานคุณถุงออกข้างนอกครับผม คุณถุงยืนยืนด้วยถุงยืนขึ้นด้วยผู้ใดซื้อถุงยืนขึ้นนะยืนแล้วนะ
อือฮึโทษค่ะ
<laughs> เอายืนเอามาพี่มาพี่ถุงมาพี่มาพี่ ถุงสิไปไหนลูกสิไปไหน ถุงสิเข้าไปข้างในบ้านสิแต่ว่ามันขี่มันเหี่ยวใส่ที่นอนนะลูกมันเหม็นก่อพ่อก็เหม็นเปลี่ยนก่อสิให้ ดมขี่ดมเหี่ยวสุอยู่พ่อก็เหม็นก่อ อยู่ข้างนอกนี่นะลูกเนาะ นะลูกเนาะ เอาไงไงเอาล่ะพี่รับน้องให้พ่อเนี่ย พี่น้องมีความสุขความเจริญนะจ้า ลำลำรวยๆนะจ้า กดไลค์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้หนูในได้จ้า กดติดตามช่องหนูในได้จ้า ช่องรุ่งฤดีสำมะปิแชแนลได้จ้า เอากล้องเข้ามาใกล้ๆคุณเด้คุณถุงอ้าวคุณถุงอย่าดิ้นอย่าดิ้นบอกก่อนลุงบอกกับพี่กับน้องก่อนลุงอย่าสิบอย่าไปลูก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 อุ้ยอุ้ยอยากอายคนเนี้ยพ่อกำลังเสียกล้องเข้ามาเนี่ย ไปแล้วเด้อจ้า หนูอยากไปเล่นเล่นน้ำมูจ้าหนูบ่อยู่และจ้าหนูสิไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับผมกระโดด